ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางสุนิสา ทานปัต ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองมะเสงโนนม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สรุปผลการประเมิน การพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยอิงหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และการจัดการเรียนรู้ตามแผนจัดประสบการณ์ การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม โดยมุ่งพัฒนาเด็กทั้ง สี่ ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา การจัดกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเล่นตามมุม ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลายตามความเหมาะสมของตัวเด็ก จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิคและวิธีที่เน้นวิธีการปฏิบัติใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ การวัดและการประเมินพัฒนาการ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการกำหนดเครื่องมือวัดผลและประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน ประเมินผลการพัฒนาการตามสภาพจริง มีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการออกแบบการแก้ปัญหา มีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการออกแบบการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตัวเด็กและบริบทของสถานศึกษา การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศที่เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างเด็กเป็นรายบุคคล สามารถพัฒนาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาเด็กให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี และจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของเด็กเป็นรายบุคคล ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของเด็กและกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพเด็ก จัดทำเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน มีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องและเด็ก ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับเด็กเป็นรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาเด็ก มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการบริหารจัดการข้อมูลในระบบสารสนเทศ มีโครงการพัฒนาเด็กที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการ จำเป็นที่จะต้องดูแลช่วยเหลือเด็ก มีโครงการและกิจกรรมที่สร้างสรรค์และหลากหลายในการดูแลช่วยเหลือเด็ก ปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ได้แก่ การปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ระดับปฐมวัยของโรงเรียน ผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้รับผิดชอบการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และผู้รับผิดชอบโครงการระดับปฐมวัยของโรงเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาเด็ก เช่น กิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมมอบทุนการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู ความรู้รอบในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพเด็ก การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ มีความร่วมมือร่วมใจกับครู ผู้บริหารโรงเรียน และหน่วยงานการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ทางวิชาชีพ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ไปที่เด็ก นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพเด็ก และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพเด็ก องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ ไม่รู้ค่าของจำนวน หนึ่งถึงสิบ ชั้นอนุบาล สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย นักเรียนชั้นอนุบาล สาม จำนวน สิบ คน ได้รับการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าของจำนวน หนึ่งถึงสิบ คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนชั้นอนุบาล สาม จำนวน สิบ คน มีความสามารถจำตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ได้ และบอกค่าของจำนวน หนึ่งถึงสิบ ได้ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ